เห็นว่าเปิดปิดวงอยู่บ้านพักพี่น้องกำลังเฮ็ดโดมครับเฮ็ดโดมเพื่อให้หมอลำมาหยังมาอยู่ในนี่เนาะครับแล้วก็เอาเป็นซ้อมของอาจารย์นักดนตรีพร้อมพอดีมันอยู่หน้าห้องนักดนตรีนะหัวหน้ากำลังเฮ็ดโดมน้อยครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ขนาดกลางนะเป็นโดมขนาดกลาง ทุบห้องหมองนี้ออกห้องนี้เป็นห้องดังห้องเดิมห้องตั้งแต่ตั้งวงเลย สมัยนั้นบ่นนก็อยู่นี่แหละสมัยปีแรกนั่นคือห้องพักอยู่ตรงนี้แล้วก็ซ้อมอยู่หมองนี้เนาะเป็นบวกอเจาะอยู่นี่ปีแรกนะครับ แล้วก็มีครัวอยู่หม่องนี้อยู่หน้าบ้านหัวหน้าเนี่ยสมัยปีแรกตั้งแต่ตั้งวง นี่เป็นห้องพักกำลังเฮ็ดใหม่อยู่ บ้านพักกว้างขวางครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่หม่องใหม่นะหัวหน้าซื้อที่ใหม่ติดกับนี่แหละ เป็นโกดังซ่อม ซ่อมระบบเวทีเครื่องเสียง ซ่อมไฟนะครับอยู่อยู่หลังอยู่หลังโดมใหญ่หัวหน้าซื้อใหม่โครงการ กสิยกเถียงหน้าน้อยขึ้นไปเทิงบกนะครับตั้งวงมองนี้ ด้านนี้จะเป็นของ หมอลำเพิ่นแต่งโตนะครับหลังจากที่บ่ได้เปิดปิดวงก็จะเป็นที่ซ้อมนะครับซ้อมของอาจารย์นักดนตรี นะครับฤดูกาลหน้านะครับ เปิดวงยี่สิบเจ็ดกันยานะครับณสถานที่ตรงนี้นะครับ บ่จืนบ่แสะนะครับ หัวหน้าวศิราชคอนกรีตเบิดเลยแม่นะครับโครงการ ค่อยๆเฮ็ดไปอันใดสำคัญก่อนเราก็สิเฮ็ดก่อน นี่บ้านบ้านพัก อ่า บางคนก็กลับบ้านบางคนก็บ่กลับบ้านผู้ใดเงินเหลือเพิ่นก็เมือบ้านเพิ่นผู้ใด เงินบ่หลายหรือเพิ่นอยู่บ้านไกลเพิ่นก็บ่กลับนะครับ ตะกี้เพิ่นสีเขานะครับเพิ่นขายให้หัวหน้าอยู่ติดบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเลย นะครับกว้างขวางสะดวกสบายพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านพักก็เฮ็ดใหม่รีโนเวทใหม่เก็บเมียนใหม่อันนี้บ่ทันมีเวลาแม่ หัวหน้าก็ให้บ่นุ่นมาอยู่ฝั่งนี้เพิ่นว่า ห้องคอนวอยติดแอร์นะครับผู้ใดสิมาเป็นคอนวอยฟาวมาเร็วๆ บ่พอตื่นอยู่ตี คือแอร์เย็นดีแท้วะ
เย็นตัวเนาะ
ห้องคอนวอยพี่น้องติดแอร์ บ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ นี่มีสาป่าพร้อม ที่ติดกับวัดเลยพี่น้องจักหน่อยสากระถมหัวหน้ากระถมคือเก่านะครับปรับพื้นที่ใหม่เฮ็ดใหม่อันนี้เพิ่งซื้อใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่พัก อันหยังก่อเขาเอิ้นสำนักงาน ของคอนวอยครับคือคอนวอยระบบคอนวอยจะอยู่ทั้งนี้เบิดฟังพุ่นก็จะเป็นแดนเซอร์แล้วก็ซ้อมกันอยู่โดมฟังพุ่น นะครับเปิดปิดวงก็ใช้ฝั่งนู้นนะครับ นี่มองจอดรถติดกับวัดเลยพี่น้องนะที่ กว้างมีห้องน้ำมีอย่างดีนะครับรับบุคลากรใหม่นะครับเข้าร่วม สังกัดหมอลำใจเกินร้อยปีที่ เก้านะครับทั้งคอนวอยทั้งแดนเซอร์คือทุกแผนกเลยนะครับพี่น้องสามารถเอาลูกหลานมา อยู่น้ำใจเกินร้อยสบายครับคอนวอยห้องติดแอร์พร้อม นะครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ข้างหลังนี่คือ อันนี้โครงเวที ที่บริไซนะครับตัด คือบริไซแล้วเอามาเก็บไว้นี่ก็คือจะแยกหมวดหมู่อันใดมันใส่ได้อยู่อันใดใส่บ่ได้ก็คือสิขาย นะครับอันใดที่เป็นเหล็กที่ยังคงใช้ได้อยู่นะอันนี้ยังทำเวทีมินิได้อยู่นะครับ เพราะว่า กระเถิบ เวทีขึ้นให้มันสูงขึ้นก็เลยอันเก่าก็เลยบ่ได้ใส่นะครับพวกสังกะสีพวกโอ้หลายอย่างแม่ตะกุงตะเกียบคืออันนี้คือโรงเก็บเศษเหล็กเอาง่ายๆคือเศษเหล็ก จัดหมวดหมู่มีห้องน้ำพร้อมทั้งหลังนี่ นะครับสบายนี่แม่เห็นบ่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนฝ่ามาเร็วๆปูนที่แมนเบิร์ดออมสังกะสีไปหัน